สวัสดีครับผมซุปเปอร์นายครับผม ตอนเช้าๆครับผม ตอนนี้นี่ เดี๋ยวนี้ก็เวลาประมาณ ตีสี่ครับผม ตีสี่กว่าๆครับ ตีสี่ประมาณ ประมาณตีสี่ จะเครื่องแล้วครับผม อีกประมาณหกเจ็ดนาทีครับผม เช้านี้บ่มีหยังครับผมก็สิพาพี่น้องมาหา เก็บกับครับผมยามกลับครับผมเก็บกับยามกลับ คือเก่าครับผม ใส่กับไว้ถิ่มไว้ประมาณสิบสองหลังครับผมเมื่อวาน ได้ใส่กับถิ่มไว้สิบสองหลังไอ้เหยื่อข้าวโพดคือเก่าล่ะครับ ไม้นี่ก็เป็นไม้ข้างถนนขยับขึ้นมา แต่ว่าขยับขึ้นมาจากเมื่อวานนี่ครับผมขยับขึ้นมา อีกจักหน่อยครับผม พอ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีอยู่ครับผม แต่ว่าออกมาแต่เช้าจักหน่อย พอจะสายมากก็จะได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังนะครับผม เลิกงานค่ำครับผมช่วงนี้บ่ได้ มีเวลาใส่หยังให้พี่น้องเบิ่งครับ มาลุ้นไปนำกันครับผมว่าเช้านี้สิบสองหลังจะทำงานบ่ครับผม จะหมานบ่หมานครับผม ก็บ่ได้ใส่กับหลายหยังนะครับ คือคนอื่นครับ คนอื่นเขาก็ใส่หลายครับผมใส่พอได้กินครับผม ได้น้อยได้หลายก็อย่าเบื่อกันครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกัน ใส่ไป พอได้อยู่ได้กินครับผม หาอยู่หากิน บ่ได้ใส่ไป เฮ็ดแนวอื่นนะครับบ่ได้ใส่ไป ถิ่มไปขว้าง เราก็ได้ไปเราก็เฮ็ดกินครับ บางเที่ยก็ มีคนมาขอไปกินหรือมาขอแบ่งซื้อไปกินเราก็ให้ครับผม พอได้อยู่ได้กินนะครับผม ไปนะครับผมบ่ต้องเว้าหยังหลายครับผม ไปลุ้นนำกันครับผมว่าเช้านี้จะหมานบ่หมาน ครับสิบสองหลังครับผม ลุ้นไปนำกันครับเช้านี้ ได้จักตัวสองตัวก็ยังดี หรือว่า ฟุกๆหรือว่าจะอาจหมานหลาย ฟุกๆอาจจะหมานหลายหรืออาจจะบ่ ได้เลยก็เป็นไปได้ครับผม หาอยู่หากินบ่แน่บ่นอนนะครับ ได้แน่บ่ได้แน่ได้น้อยได้หลาย ครับปะปนกันไปครับ บ่แม่นว่าจะได้ตลอดไปหลังแรกครับ ทางงามๆ พืชหลังแรกนั่น มิดซีดีครับ หลังแรก บ่ทำงานเลยครับ เหยื่อข้าวโพด มีหนูบ่ หรือเขาเจ้าไปกินหมดแล้ว นี่ครับ ไปต่อครับ สิบสองหลัง จะหมานบ่หมานนี่ กล้องก็มัวมัว หกหกครับ ช่วงนี้ที่ลุยต้องหกหกเด้อครับ หากิน ทางไกล นี่หลังที่สองครับ อืมกลับคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย หมดแล้วบ่นะครับ เดี๋ยวข้าวโพดคือเก่าอยู่ นิ่งเลยครับ มีฮอยเขาเจ้าใส่อยู่ครับผม มาซ้ำเขาเจ้า ซ้ำไม้เขาเจ้า ไปต่อครับ หลังที่สามครับ หมานบ่ มีอะไรติดหรือเปล่า โอ้คือเก่าอยู่ครับ นี่ครับ คลองงามๆ เขาเจ้าไปกินแล้วบ่จั่งใด อืม บ่รันบ่หยังครับ หนูบ่กิน หรือหนูบ่กินข้าวโพด ลางไม้ก็บ่กินข้าวโพดก็มีเดะครับ หลังที่สี่ครับข้างหน้านี่ครับ อืมกลับลั่นครับ กลับลั่นกลับลั่น อ้าว กลับบ่ลั่นครับผม แต่ข้าวโพดฟงออกมา โอ้สุดยอด ลากกินแต่ข้าวโพดครับ กลับลั่นซื่อๆลั่นอยู่ครับ โอ้ฮอยติดหนูครับ ติดขนครับนี่ครับขนมัน โอ้ ไปก่อนแล้ว หนู ติดอยู่ครับบ่อยู่ คือสิติดมินๆแหละครับเบิ่งทรง สงสัยติดตะเวนมั้งครับนี่ ฮอยติดขนอยู่ นี่ครับ หนูใหญ่ดีเบิ่งทรง ขนงามๆ โอ้หลุดเฉย เอา ไปลุ้นกันต่อครับผม บ่แม่นของเรา เสียดายแท้ เหลือแต่ขน โอ้ย ติดส่วนใดของมัน หนีบหลุยบ่ เพิ่นหนีบกำกำก็อยู่อยู่ครับ หลังที่ห้า ติดหรือเปล่า มีลุ้น ฮึบ โอ้หลังนี้คือเก่าอยู่ครับ หลังนี้เป็นแต่ติดติด เหยื่อเขาโคตร หลังนี้น่าติดครับบ่ติด ไปต่อครับผม หาหลังแล้วจะเครื่องทางเรายังบ่ได้หยังเลย บ่ฟ้าวติเช้านี้ หลังที่หกครับ อ้าวคือเก่าอยู่พี่น้อง หกหลังแล้ว เก่าขวดยังคือเก่าอยู่ หนูมีอยู่ดิครับ เก่งบ่จั่งใด มันตัวใหญ่จั่งใด โอ้ยหกหลังคือเก่าอยู่ครับ ครึ่งทางผ่านไป ไปต่อครับ จะบ่หมานจักโตเนี่ยบ่ พอได้ไปอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เอ้ากลับลันครับ อ้าว กลับลันบ่ติดอีกแล้ว หลังที่เจ็ดครับ พูดนะ เลียนตีกลับ บ่ลัน กลับบ่ลันครับ เลียนตีกลับล่ม อืม ได้ เก่งแท้ ข้องหนูงามงามครับ เลียนตีกลับล่มกันครับ ว่าหนูตัวใหญ่ดีนี่ ไปต่อครับผมเจ็ดหลังหรอ หลังที่แปดครับ มีอะไร ฮึ ครับเอ้ยหือเอาแล้วครับพี่ นี่ไง ใสใหญ่ครับผมโอ้บักฮานี่บักใหญ่เลยครับ อุ้ยพี่ เรียบร้อยครับนี่ครับ เสร็จครับผม โอ้โห วายอยู่ว่ามันเป็นหยังคือติดยาก โอ้บักใหญ่ครับผม โอ้มีโล่ครับตัวนี้ โอ้ ใส่โล่เลยครับบักนี้ ตัวใหญ่ครับผม โอ้โล่เลยครับนี่ โอ้ ใหญ่แห้งครับ อ้าถูบุระ เต็มแน่ครับผมโอ้ ผมว่าอยู่เป็นหยังมันคือ ติดยากโอ้ว่าตัวใหญ่ มันหลุดเนาะอุ้ยผู้ละคนจึงบึงเลย แต้มแรกครับผมหมานครับผู้น้องว่าจะติดซ้ำ ผมก็มาแต่เช้าแน่น้อยครับผม จะได้ไปทำงานครับแต่เช้าครับ ไปครับผมรุ่นกันต่อครับผมหมานแล้วครับ อุ้ยหนักตึงเลยบักโลเลยครับนี่ ไซโลครับไซโลมาแล้วครับ ไปรุ่นต่อครับผม ครับเหลืออยู่ประมาณ ห้าหลังครับ ประมาณนี่แหละสี่หลังห้าหลัง ไปต่อครับผมหมานแล้วครับหมานแล้วโอ้ ตัวเดียวคุ้มแล้วครับนี่ยังจี ได้เพิ่มอีกตัวนี่คักไปยังนี่ครับ โอ้ไงครับ ยามกลับมาได้หนึ่ง สองสี่ หกแปดแปดหลังเก้า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อีกสี่หลังครับผม ไปลุ้นน้ำกันต่อครับผม ผมว่าแล้วมันจะเป็นหนูไงครับ นี่ครับ กลับอีกสี่หลังครับผมอุ้ย ป๊าดอ้วนคักครับเบิ้งตาหางเนี่ยพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ พูดอ่ะ โอ้ย ตัวเดียวคลุมเลยเขาไม่กินข้าวโพด ผมว่าอยู่ว่าเป็นหยังมันคือ ติดยากผมว่ามีหนูอยู่เพราะข้อมันงามครับผมข้อใหญ่ โอ้ยรุ่นตัวแม่คือตัวผู้นี่ โอ้ โอ้ตัวแม่พร้อมครับผม หนูแม่ครับหนูแม่ โอ้มันคักเป็นหยังนี่โอ้บักใหญ่เลยบักโบเลย ตัวนี้โอ้ใหญ่กว่าแขนผมครับผมพูดเนาะ แขนผมน้อยกว่าเนาะ โอ้ยสุดยอดแฮง ใหญ่คักใหญ่เนี่ย ไปไปลุ้นน้ำกันต่อครับผมอีกสี่หลังหมานแล้วครับ สุดยอดแล้ว โอ้ ได้อีกจักตัวได้แม่งสิ ต่อครับ สี่หลังครับผม สี่หลังสุดท้าย สี่หลังสุดท้ายนี่ก็มีรุ่นนี่ครับผม งามอยู่ครับ หืม โอ้ บัวติดครับ โอ้ย สี่หลังสุดท้าย เอา เอาโคตรกระหาเอาไหม เยอะไหม สามหลังครับ ผ่านแล้ว ปึ๊บกลับลั่นครับ กลับลั่นพี่น้องกลับลั่นนี่ มีตัวหรือเปล่า รุ่นครับผม ลั่นแล้วกลับลั่นแล้ว ถ้าอยู่กับปักไงแล้ววะ หืม โอ้ยบ่อยู่ครับ กลับลั่นบ่อยู่ โอ้ย บ่อยู่ครับ โอ้หลุดอีกแล้ว เสียดายเด้เอ้า เหลือสองหลังครับ กลับลั่นบ่อยู่ครับ เสียดายเด้ ครับห้อยมันออกมากินหญ้า มาเมื่อสิกินเอาขวดปุ๊บลั่นก่อนมันสิเข้าข้างหลังบ่จังไดนี่ครับ มองตั้งก็ตั้งกลับยากครับผม นี่ครับ ห้องมันอ่ะ เอ้ย เพียมันกัดอะไร มันมีปุ้ยอยู่พี่ครับ กัดหญ้าเมื่อคืนนี่ พูดอะ ปกติผมจะใส่ไปต่อแล้วครับผมบ่ใส่เพราะผมจะได้ไปเฮ็ดงาน ทางไกลครับผมได้ไปย้ายหม้องไปเฮ็ดเรื่อย เฮ็ดงานก็บ่เป็นหลักเป็นแหล่ง หมายนี่ผมต้องมาซ้ำครับ หึ อันนี้ก็บ่ลั่น บ่มีหยังเลย อยู่เปลี่ยนบทบ้องจังได๋ โอ้ขวดทิ้งไว้เลยไว้มันกิน จะมีโอกาสมาใส่อีก หลังสุดท้ายครับผม ดูน้ำกันครับโอ้ กับลั่นสองหลัง สองหลังสามหลังบ่ติด หนูใหญ่ครับผมมันเก่ง บุระ ตัวใหญ่ ใหญ่แห้ง โอ้วันใหญ่ว่าก็แมวเนาะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย หลังสุดท้ายครับ นี่ครับ โอ้บ่มีหยังครับหลังสุดท้าย โอ้ มิดเลยครับหลังสุดท้ายโอ้ย ได้ตัวเดียวครับโอ้ตัวเดียวก็คุ้มครับผมกลับสิบสองหลัง หาอยู่หากินครับผม จังซี่แหละ มันแน่บ่มันแน่ครับผม มันหน่อยมันหลายแต่ว่ามันมื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับผม ได้ตัวเดียวครับดีครับ กลับสิบสองหลังครับ ใส่กลับสิบสองหลังได้ตัวหนึ่งครับผมต่อได้ไส้ใหญ่ครับผม ว่าตัวใหญ่เลย บักใหญ่ครับผมเป็นโลครับตัวนี้ครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็สิได้จากลาพี่น้องส่ำนี้นะครับ ถือว่าหมานอยู่ครับผม เขามาแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับผมเขามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผม ก็จะพลาดคลิปพ่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ รอลุ้นกันไป หมายนาเทื่อหนาครับผมว่าผมจะไปหาอยู่หากินแบบใด หรือจะเฮ็ดหยังมาให้พี่น้องเบิ่งครับ โอเคครับผม กลับบ้านครับผม ไปหาทำงานทำการต่อครับผม ที่หน้าที่ครับผม ก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม พอมีกำลังใจ หรือเป็นหยังเจ้าของ โอเคครับผม สวัสดีครับผม คลิปนี้ สวัสดีครับซุปเปอร์นายบ๊ายบาย